มนี้ตรงนี้ที่ตั้งอยู่เมื่อกี้นี้ เป็นพุ่ม การกุศลไปแล้วครับ
หายไปแล้ว พ
ไปุ่
มนะครับพุ่มได้เงินไป
ย่าน้อย 300นะคะขอบคุณนะคะ
แป๊บนึงนี่ โอ้ไกลไป
ใกล้ไป
300
6,910 บาทครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ของแม่อรไทยไม่ทันนะคะเมื่อกี้
6,910 บาท
ครับผมกับฝากไปด้วยกับรับเหมาถมที่
นะคะไม่ทันนะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปโฆษณาขนาดนั้น
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่ อ่ะอันนี้เอาไปหมดเลย
ย่าน้อย300
อันครับแม่อ้อยขอเพลงแม่ไม้รายวัน
ขอบคุณแม่น้อยคุณแม่วรนาถนะคะ
รักหนูที่สุดแม่เปลี่ยนปากกานะปากกาเมกไม่ค่อยดีละ ตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามี
แม่มนัสนัน 500 ค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นไม้ มาหลายปี ยัง
แม่กาญจนา
ไม่มี แฟนใหม
300ค่ะขอบคุณค่ะ
่ แม่ช่อทั้งหัวกำลังเป็นช่วงผลัดใบ ระดังหน้าล้นไฟ เลยติดใจหอมจัง พอแล้วลืมจำไม่ได้แล้ว ไม่ต่อเลยลืมไปแล้วอ่ะเพลงนี้ครับ กับเพลงนักร้องอกหักครับ
ว้าวงานเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณครับ นักร้องอกหักร้องโดยไรอัล กาจบัณฑิตครับ
สอนเพชรนี่เพียงก็แค่เสียงเพลง ไม่ขี่รถเก๋ง ติดแอร์บีบแตรเรียกน้อง คนเรียกไอ้ทันบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้อง ไม่ใช่เจ้าของภาษา คนสวยเลยเมินเรียกไม่เลี้ยวมอง รังเกียจนักร้องเพราะน้องคนรวยเรียกหา เคยคล้องมาลัยช่วยเป็นแรงใจขอเพลงเรื่อยมา เดี๋ยวนี้เจอพี่หลบหน้านั่งเก่งวางค่าเพราะมาริโก คน ที่เคยรักกัน มาลืมสัมพันธ์ให้ทานแทบร้องไห้ โฮ ไม่นึกว่าแฟนที่เคยเกี่ยวแขนคนอื่นควงช่อ นักร้องที่เคย ครองโลกกลับได้กลา มันน่าน้อยใจ เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่ มองเพราะเป็นนักร้องไม่เคยซื้อของให้ใส่ ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาฝากเอาใจ สอนเพชรจะมีอะไร อย่างดีก็พา นั่งหน้า เวที เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่ มองเพราะเป็นนักร้อง ไม่เคยซื้อ ของให้ใส่ ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาฝากเอาใจ สอนเพชรจะมีอะไร อย่างดีก็พา นั่งหน้า เวที
เดี๋ยวนะคะ แม่
ขอบคุณครับ
สาลิลานะคะให้ไลอัน 300 นะปลา 200นะคะ
ผมจะไม่เข้าไปพูดอะไรเลยเมื่อกี้นี้ผมกะว่า พอร้องจบแล้วเพลงนี้ไม่เกิน